แล้วยังไงแล้วมันงานฟ้าหรือเปล่าคิวยังไงคิวไม่มาท่านผู้ชมคิวไม่มาจังหวะนี้พี่เจไปสองร้อยสามสิบแล้วยังไงต่อครับแล้วก็โชว์ไปจริงๆอะจริงๆก็จังหวะนี้ก็เต็มคอครับสามพันเก้าร้อยหกสิบบาทครับผมท่านผู้ชมแล้วจังหวะต่อเนื่องไปหกร้อยยี่สิบยังไงต่อยังไงต่อครับโอ้ย
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำเพื่อความสนุกสนานและความบันเทิงเท่านั้น โดยเฉพาะคนที่มีภาระทางด้านการเงิน ไม่แนะนำให้เล่นหรือทำตาม เด็กที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำนะจ๊ะ
โอเคครับขอกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องนักปั่นทุกท่านเช่นเคยนะยินดีต้อนรับเข้าสู่เว็บเมตาสองสองสี่ผมอีกแล้วนะวันนี้ก็อยู่หน้าเกมของ แอทเทคนะสาระแมงวีจีครับไปครับผมเออวันนี้วัตถุที่หนึ่งร้อยสามสิบบาทนะกับสามภาพนะของเราที่รู้จักเป็นอย่างดีไปเริ่มเจ้าที่ bet สิบบาทเปิดเทอร์โบไป เฮ้ย scatter โอ้ยอะไรจะปังขนาดนั้น คลิกเดียวเข้า scatter ไปเลยท่านผู้ชมเห็นไหมเนี่ยดูดูแล้วจำแล้วนำไปใช้ บอกเลยว่า bet ร้อยก็รวยได้นะไม่จำเป็นต้องมีหลักพันหลักหมื่นนะทุนน้อยก็มาเล่นสนุกขำๆกันได้นะแตกพอมันแตกปุ๊บมันแตกหนักเลยนะสำหรับค่ายพีจีนะท่านผู้ชม เออแล้วก็เล่นโตไม่ผ่านในเย็นนะของเขาดีจริงนี่ครับผมไปดูกันต่อครับกับ free spin ที่เหลือมาครับจังหวะนี้ครับยังไงสามสิบสามบาทแล้วไปอีกหนึ่ง combo ยี่สิบสี่บาทยังไงต่อโอ้โหแถวหน้าไม่มีเคว่ะเฮ้ย เสียดายมากครับโบเข้าไปดอกนี้สามสิบห้าบาทแล้วยังไงแล้วก็หมดรอบยังมาต่อครับกับ free spin ที่เหลือแล้วยังไงแล้วมีมาชงหรือเปล่าครับมาเรียบร้อยครับผม free spin บวกเพิ่มไปอีกอะที่ bet สิบบาทโอ้โหห้าตัวเลยครับบวกไปอีกสิบสองแล้วผู้ชมเออมาแล้วฮะเอ้ยเอ้ยเราจะขนาดนั้นพี่สาวถ้ามาถึงก็ปังเลยเหรอจ๊ะ ปังเลยเหรอจ๊ะโบเข้าไปเจดอกนี้แล้วยังไงต่อแล้วยังไงต่อก็ไม่มีตัวชงดิจ๊ะแล้วทำไมล่ะ <laughs> เออแล้วทำไมล่ะเออจังหวะนี้มาแล้วครับพี่เขียวแล้วยังไงโอ้โหสาวภาพนี้ภาพอย่างสวยอะสุดจัดสุดจัด ก่อนต่อไปสองห้าเก้าท่านผู้ชมมาครับ ตึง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 เอ้ยพี่ม่วงไปร้อยยี่สิบแปดเออ scatter โอ้โหจะ scatter อีกแล้วนะวันนี้นะ scatter มาบ่อยมากนะ จะ scatter อีกแล้วนะขาดตัวเดียวเมื่อกี้นะเฮ้ย อย่าบอกอย่าบอกว่ารอบสองโอ้โหเกือบไป เกือบไปเกือบรวยแล้ว สองพันหนึ่งร้อยหกสิบเก้า บาทดอกนี้พี่เขียวพังงาดฟ้าไปเลยนะผู้ชม เอาเรื่องครับของแท้ <laughs> ดูเงินลง super mega ไปครับ สองพันหนึ่งร้อยหกสิบเก้า บาทเอาแล้วฮะเอาแล้วฮะ เอาแล้วครับคงที่อยู่ที่คูณยี่สิบแล้วฮะมาดูกับ free spin ที่เหลือกันนะพี่เจไปก่อนเลยสี่สิบบาทแล้วยังไงแล้วพี่ฟ้าก็ไม่มาโอ้โหเสียดายมากครับเออเจดอกนี้ไปแล้วยังไงต่อแล้วพี่ม่วงยังไงครับพี่ม่วงชงเข้าไปดอกนี้ครับเปลี่ยนไว้แน่นอนแล้ว combo ไปครับต่อเนื่องครับหนึ่งร้อยสี่สิบสามบาทแล้วยี่สิบแปด ขอหนักๆไม่ได้เหรอ อย่างว่าเนาะ bet แค่สิบบาทนะผู้ชมดูครับ super mega ที่ห้าเจ็ดเจ็ดนะจ๊ะ สามพันสี่แล้วเนี่ยขนาด bet ที่สิบบาทแล้วเนี่ยเฮ้ยเออเข้า free spin ก็หูคลิกเดียวนะยาวมาเลยครับดูว่าท่านผู้ชม มาดูกันรางวัลรวมมาจากการเข้า feature ครั้งแรกแล้วคลิกแรกนะดูครับเงินรางวัลรวมมา สามพันสองร้อยแปดสิบห้า บาทนะโอ้โหโคตรปังนะผู้ชมมานะครับ สามพันสองร้อย นะท่านผู้ชมนะไปครับแล้วดิ bet หนึ่งร้อยไปเลยละกันนะไปครับนี่ครับถ้าเวลามีแล้วต้องรีบไล่ bet นะจ๊ะท่านผู้ชมให้มันปังให้มันหนักนะเออนี่คือสูตรนะสูตรไล่ bet เข้าใจหรือเปล่าโอ้ย สามร้อยยี่สิบแล้วยังไงต่อแล้วจังหวะนี้ครับหกร้อยยี่สิบบาทยังไงพี่เอเดี๋ยวหน้ายังไม่มาแต่ได้พี่เขียวไปก่อน สองพันหนึ่งร้อยหกสิบ ยังไงต่อครับโอ้พี่ฟ้าเดี๋ยวสามมานี่เป็นเรื่องเอ้ยเกือบไปเกือบไปนะสามห้ามนะเออบอกเลยตรงเนี้ยเกือบไปนะท่านผู้ชมเอาก้อนโตไปก่อนเลย สามพันหนึ่งร้อยยี่สิบ บาทเนี่ยครับตรงนี้มาเนี่ยเป็นเรื่องเลยนะเป็นเรื่องเลยเด็ดสองร้อยไปดิเออยังไงยังไงครับไม่มีชงสองร้อยยังไงวะพี่เขียวมา เออใจถึงน่าเสียหายสี่ร้อยแปดสิบแล้วยังไงแล้วมันงานฟ้าหรือเปล่าคิวยังไงโอ้คิวไม่มาท่านผู้ชม คิวไม่มาจังหวะนี้พี่เจไปสองร้อยสามสิบแล้วยังไงต่อครับแล้วก็ชงไปจริงๆอ่ะจริงๆก็จังหวะนี้ก็เต็มข้อครับ สามพันเก้าร้อยหกสิบ บาทครับโอ้ท่านผู้ชมแล้วจังหวะต่อเนื่องไปหกร้อยสี่สิบยังไงต่อยังไงต่อครับโอ้ย สุดยอด เอาไปอีกครับ สี่พันแปดร้อยเจ็ดสิบ บาทนะก้อนโตนะท่านผู้ชมโอ้โห สุดจัดครับวันนี้ฮะโอ้โหหลักร้อยแตกไปหนึ่งหมื่นหนึ่งพอดีกว่านะพักหายใจหายคอนะไม่ใช่เล่นต่อเนื่องนะท่านผู้ชมได้แล้วต้องเลิกไปถอนก่อนนะเออซื้อนุ่งซื้อนี่นะแล้วค่อยกลับมาเล่นใหม่นะบอกเลยถ้าเล่นต่อยาวๆคือหมดนะท่านผู้ชมนะรู้รู้กันอยู่โอเควันนี้ก็พอแค่นี้ดีกว่าแล้วกันนะฝากกดไลค์กด subscribe ของผมไว้ด้วยนะเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับท่านผู้ชม
Wow!